เอาละครับกลับมาอยู่ผมแมทธิวที่ช่อง 8 X Legend Fighting Championship ครับคู่แรก MMA จบลงเรียบร้อยครับ อย่างรวดเร็วในยกแรกเท่านั้นนะครับผมเรามาดูว่าคู่ 2 จะมันและโหดแค่ไหนครับ Ladies and gentlemen, our second bout this evening, another MMA bout at 65 kilograms. Introducing first, fighting out of the black corner, he is 31 years of age, stands 174 centimeters tall, with a record of 4 fights, 2 wins, fighting out of Elite Fight Club, Lampang. Give it up for Prad Buapha.
โทรไม่รับโรไม่ใครเขาคิดถึงก็อยากซึ้งซึ้งมันคิดถึงแต่จอยจอยทนไม่ไหวใจมันร้องว่างอยงอยไม่เจอหน้ากับจอยพี่ก็จอยเป็นอีตายใครจะมาควางช่างจะมาชุดใจพี่ไม่ตุดยุดไม่ไหว ลุยมาในซอยถอยก็ไม่ได้ยังไงยังไงต้องเจอจอย จอยจ้าจอยพี่มารอมาคอยคอยจอย
And his opponent next up, fighting out of the red corner, he is 31 years of age, stands 169 centimeters tall. He's a kickboxer and black belt BJJ fighter with a record of 15 fights, 10 wins, fighting out of Venom Training Camp, representing Fortaleza, Brazil. Give it up for Felipe Silva.
พี่ก็มีน้ำยา มีน้ำยาเพียงแต่ว่าพี่โจรจนก็แปลว่าเฉยเลยไม่โดนน้องตะโกนว่าโน เธอมาแล้วหัวพี่เป็นหัวปลีเพราะไม่มีบ้านโต ไปกับคนเป้าตุงคุยฟุ้งโชว์กลวยไฮโซทองแท้รักน้องน้องไม่แลแม่เอ้ยรู้ไว้เลยว่าบัตรสี เจอเขาน้องระถวยแม่กล้วยตานียิ้มบานแฉ่ง ชอบเขาเพราะเขารวยคนสวยเดียวก็สวยละอย่างแรง ถูกทิ้งให้พิงหม้อแกงอย่ามาร้องไห้ กล้วยตานีปลายเวียวคนรักเดียว
ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณคมกฤษหานเบญจพงศ์
กลวยตานีปลายวีตกโดนหักอกเธอจะเสียใจเจอหักมุมมันจะคุ้มไหมคิดว่าไปสบายแล้วมากับอายต้องกลายเป็นกล้วยม้วนม้วนม้วนที พี่ก็มีหัวใจมีหัวใจมันก็ยังไม่พอ ถ้ามีเงินหลายกองทองหลายกอคงแลหลอกว่านี้ได้แค่เป็นกล้วยดงจำต้องตรงทนเจ็บตรงหัวปลี คนที่เคยหมายปองมอง
ผู้ฝึกสอน Mixed Martial Arts แล้วก็ Brazilian Jiu-Jitsu ของเวียดนามนะครับ โอ้โห อันตรายมากครับฟิลิเป้ซิลวาครับ ตอนนี้ปราดเจอของแข็งเลยนะครับ เราสูงกว่า 5 เซนนะครับ
ครับกรรมการก็จะบอกว่าต้องระมัดระวังตลอดเวลานะครับแล้วก็อย่าทำฟาวล์คู่ต่อสู้ครับ เมื่อสักครู่นะครับคู่แรกนี้จบแค่ยกแรกนะครับมาดูว่าคู่นี้จะเป็นยังไงครับ
1 นาทีกว่าๆเท่านั้น เรามาดูนะครับว่า เราต้องยืนสู้นะขณะที่ทางด้านของฟิลิเป้ซิลวาเนี่ยเขาเก่งนอนสู้อยู่แล้ว ปราดกางเกงดำนะครับ
MMA นี่สู้ทั้งหมด3ยกนะครับยกละ5 นาทีครับ
ใช่ครับ ยกที่1ครับปราดขวามือท่านผู้ชมนะครับ
ก็ยังค่อนข้างระมัดระวังครับ เตะ leg kick ไปก่อน
ทักทายเตะสูงติดแขน
แต่ยังไม่โตเลยนะครับซิลวา
ของเราถนัดขวาซิลวาถนัดซ้ายครับ ก็เตะเกียร์ครับปราด ซิลวาเข้า มารวบจะทุ่มแบบยูโดจะทุ่มแบบยูโดหนีก่อนครับปราดเข้าไปต่อย เข้าทางครับซิลวารวบ อันตรายเลยครับ
takedown ลงไปได้ก็ยังไม่ได้เปรียบนะครับซิลวาครับ ปราดก็ยังป้องกันตัวถือว่าดีอยู่
ล็อกล่างแล้วนะครับซิลวา ปราดจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเขา สายดำ ซิวาหน้าชิดเลยนะครับแล้วก็ล็อกขาของปราดไม่ให้ดิ้นนะเนี่ยครับล็อกล่างนะ
โอ้เป็น leg lock นะครับอย่างนี้ดิ้นลำบากครับแล้วมันทำให้ ร่างกายด้านบนนี่เคลื่อนไหวลำบากด้วยนะครับ
คือล็อกช่วงล่างล็อกช่วงบนมันก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็เข้าหลังพยายามสอดแขนจะใส่ rear naked choke ใส่ได้แล้วด้วยโอ้โห น่าจะไม่รอดครับเดี๋ยวดูก่อนครับปราดทนไหวหรือเปล่า ยังครับ ปราด ยัง แกล็อกออกหรือเปล่าแกล็อกไหม
พยายามโอ้เรียบร้อยครับ
ยอมครับ
แทบเอาเรียบร้อยครับ
นาทีครึ่ง
น่าจะประมาณสูสีกับคู่ที่แล้วนะครับก็พยายามเต็มที่นะครับสำหรับปราชญ์บัวภานะครับ โอ้โหเจอ rear naked choke อีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้
คือเขาเป็นบราซิเลียนยูยิสูสายดำอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถนัดเรื่องการจับหักล็อกอยู่แล้วพอเราเข้าไปล็อกก็โดนเลยครับ เราก็เตรียมแผนมานะน้องบอมในการยืนสู้อ่ะตอนนี้ก็
ครับ ก็จบไปแล้ว2คู่นะครับสำหรับศึก Legend Fighting Championship นะครับ
ใช่ครับ
ไปดูภาพช้าอีกครั้งครับน้าติงครับ
เนี่ยครับปราดหนีไม่ได้ครับคือฟิลิเป้เข้าไปรวบล็อกพอล็อกปั๊บเข้าการ์ด พอเข้าการ์ดเสร็จปั๊บ เนี่ยครับปราดพยายามจะแกะล็อกแต่ดูขาของฟิลิเป้ครับล็อกช่วงล่างแล้วก็ใส่เลยครับเมาส์หลังใส่ rear naked choke จบเลยครับ โอ้โห
ก็เป็นชัยชนะของนักสู้ชาวบราซิเลียนเลยครับฟิลิเป้ซิลวาครับ พร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
และตอนนี้ก็ ครับคุณแมทธิวครับเชิญเลยครับ
And ladies and gentlemen, in bout number 2 here this evening, we have a winner. 3 minutes and 31 seconds into round number 1 by way of rear naked choke. Give it up for Felipe Silva. ยินดีด้วยนะครับกับนักมวยจากประเทศบราซิลครับ โอ้โห เก๋าเหลือเกินฮะคนนี้ครับ ขอบคุณน้องปราดจากประเทศไทยด้วยนะครับผมสู้กันเต็มที่จริงๆและสำหรับการมอบเหรียญผู้ชนะนะครับให้กับนักมวยบราซิลนะครับ ขอเชิญคุณสุนทรยามสิรินะครับผมรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอีกแล้วนะครับผมสวยงามจริงๆครับ ขนาดยักษ์ใหญ่นะครับ6 นิ้วนะครับ ลงเสกเรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับผม และขอบคุณคุณสุนทรยามสิรินะครับผมรองนายกเทศบาล